ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แหมไม่รู้ว่ารอบนี้คลิปจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวนะครับสำหรับตัวเจ้าลัทธิมารดำนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยมันมี skin มาเป็น skin วาเลนไทน์นะครับ ชื่อ skin ว่าอะไรราชันเถาวัลย์แห่งหนามโอ้โห แล้วเหมือนมีแบบปีกค้างคาวค้างคาวอยู่ข้างหลังด้วยนะครับเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะครับมา let's go เหมือนเดิมครับ เราจะไม่มีการการันตีอะไรทั้งนั้นสุ่มจนได้ skin เลยนะครับ รอบแรกอย่าบอกนะว่าคลิปสั้นน่ะ คลิปสั้นน่ะ อย่าบอกนะว่าเอาตกใจตกใจ <laughs> นึกว่าเปิดมาได้คลิปสั้นเฮ้ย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 โอ้โห มาสามหน่อบ่อยๆอย่างนี้ มีลุ้นนะครับ ฟ้าหนึ่งครับ แล้วก็เป็นขาว เป็นสี สี เฮ้ย จบแล้วปะเนี่ย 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 โอ้ย หลุดเลทหลุดเลท แต่มันเพิ่งสองทีเอง ใจเย็นๆสหาย โอ้โหโอ้ยได้ skin ตัวกำเปาด้วยนะครับ เออ รอบนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปคอมเปานะครับ พอดีว่าช่วงนั้นเนี่ยผมติดไม่สบายนะครับ เออ ก็เลย เออ มันกลัวจะหาย ก็รวบมาในคลิปสุ่ม skin เอาเลยนะครับ มาครับ ปึ๊บ อื้อหือยังไม่มาครับ โอ้โห ขาวหนึ่งฟ้าสี่ ใจจะหาย เอ้ย อื้อหือหีบหีบ เหมือนหีบนี้ไม่น่าจะมีลุ้นแดงป่าวะ ถ้าเป็นผม ผมเข้าใจว่าถ้าเป็นหีบไอสีทองทองเหลืองๆอ่ะอันนั้นถึงจะมีลุ้นแบบเนี้ย แต่หีบอื่นมีลุ้นป่าวะ อ่ะหีบเขียวว่าใช่ แต่หีบเขียวมัน legend ไง มาครับ ม่วงหรือแดง โอ้โห ยังม่วงอยู่ครับ ยาวไปยาวไป งบเราแบบเยอะมากนะครับ สามแสนสอง ใช้ไม่หมดจริงๆนะครับ คนมันดวงดีนะครับ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด เพิ่งเห็นว่า อ๋อ ตรงนี้คอมพาวอยู่ในตู้นี้ด้วยนะครับ อือหือ จัดมาครับ ไอ้ย่า รอบนี้เนี่ยมัน โอ้โห ผมจำไม่ได้ว่าเราเริ่มเท่าไหร่นะครับ ผมแบบสุ่มรัวเลย ม่วง แดง แดง เออ ผมว่ารอบนี้มาแน่ จบไหม โอ้ย ไม่จบ <laughs> ไม่จบครับ ไม่จบ โอ้โห แล้วไอ้เราก็ตบมือรอ แม่ง <laughs> ต่อครับต่อ ลูกบายังไม่หมดก็ต้องลุยกันต่อครับ ยาวยาวยาว มาครับ สองหน่ออย่างนี้ โอ้โห หีบอย่างนี้ ข้ามเลยครับ สองหน่ออย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อือหือ หีบ หีบอย่างนี้ไม่มีลุ้นจริงๆนะสำหรับผมเนี่ย ไอ้ยา อุ๊ย เอาไว้ เอาไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นสี สีแดง โอ้โห สีขาว สีม่วงนะครับ หรือว่ารอบนี้ถึงเวลาที่เราจะโดนดึงดวงคืนวะ หลังจากที่ดวงดีมันนานจัดขาว ขาว โอ้ย ม่วง แดง เหลือง ม่วง โอเค ม่วง อันสุดท้ายอ่ะ โอ้ย ขาว ตอนนี้นี่แดงเราหลุดมาแล้วสองนะครับ อย่าให้มีครั้งที่สามนะ อย่าให้มีครั้งที่สามนะ skip โอ้โห เป็นม่วงครับ อย่าให้มีครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สามนี่ไม่ไหวนะครับ ถ้าหลุดครั้งที่สามนี่ก็แบบว่าเกินไปนะครับ มา ไอ้จุ้ย หนึ่งครับ สอง เอ้ย โอ้โห เป็นม่วงอยู่ครับ จะแดงไหม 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 เอ้ย แดง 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 โอ้โห เป็น เป็นฟ้านะครับผม ทีนี้นี่ดาวเกลือผมก็จะห้าพันแล้วนะครับ ไอ้ยา ยาวไปครับ ยาวไป อื้อหือ ตอนนี้ สี่หกห้าเจ็ด นะครับ โอ้โห แบบว่าเยอะมากนะครับ เฮ้ย ถึงเวลาของเขา เอ้ย โอ้โห ยังไม่มา มันยังเล่นตัวอยู่ มันยังเล่นตัวอยู่ เอ้ย อื้อหือ ยังฟ้าอยู่ ฟ้าอยู่ เฮ้ย มา โอ้โห มาให้ลุ้น มาให้ลุ้น แจงแจง รอบนี้ตึงอยู่นะ โอ้โห สอง สองหมื่นกว่าแล้วนะครับ สองหมื่นกว่าแล้ว ปกติแบบเราไม่ถึงหมื่นก็ออกแล้วแหละ <laughs> หลอกหยอกหยอก ไม่ขนาดนั้น ปกติก็ไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นทุกตู้เนาะ แต่แบบตู้โอ้โห ไม่ <laughs> เหี้ยเลยขาวหมดเลย <laughs> อ่ะ ต่อครับ โอ้โห หีบมันน่ารักจังอะ หีบมันมินิมอลจัดๆเลย ยาวไปครับ ยาวไปครับ อื้อหือ โอ้ย ตอนนี้นี่น่าจะแตะสามหมื่นแล้วไหม โอ้โห เท่าไหร่วะ เริ่มแรกเรามีสองหมื่นสองกว่าใช่ไหม ไม่ดิสามแสนสองก็ โอ้ย จะสี่หมื่นแล้วนะครับ จะสี่หมื่นแล้วนะพี่ชาย พี่ชาย เฮ้ย ฟ้าครับ ฟ้าครับ แล้วก็เป็นสีม่วงครับ พี่ชาย พี่ชาย เฮ้ย พี่ชายมันจะสี่หมื่นแล้วนะ พี่ชาย มายังอ่ะ เอ้ย ผมรู้สึกว่ารอบนี้มา รู้สึกทุกรอบแล้วก็มา มาจริงสักที เออ โอ้ย โอ้ย เป็นหนุ่มหล่อแล้วนะ เฮ้ย โอ้ย หนุ่มหล่อฟูดเฟี้ยว เอ้ย มัน จริงๆชุดมันก็ยูนิเซ็กไหมเมื่อกี้นะครับ โอ้โห โดนไปเท่าไหร่นะ เกือบเกือบสี่หมื่นอ่ะ แถวๆนี้นะครับ มา โอ้ย test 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 หน่อย test หน่อย ดู skill โอ้โห ไม่เหมือนมีแบบว่าเถาวันเถาวัน เออ อือหือ แล้วดูตอนร่างใหญ่มาหน่อยดิ นี่ชาร์จพลังแล้วก็ขึ้นดำข้างคาวโบยบินออกมา ดู skill เออ แล้วก็ผมชอบที่มันเหมือน มันเหมือนมี stand-in อยู่ข้างหลังอันนี้อ่ะ stand-in มันสวย stand-in มันสวยนะครับ อันนี้ แล้วถ้าชนไม่มีอะไรมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ โอ้โห ยิงมา เราวิ่งจนมัน skill อีกรอบแล้วกันนะครับ ไหนๆ skin นี้ก็ ก็ถือว่าหมดเยอะไหม ผมว่ารอบนี้เนี่ย อะแดงอะหลุด rate ไป สองสามทีใช่ไหม แต่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้รอบที่มันออก skin แดงมันก็ออกง่ายนะ เพราะบางรอบแบบโอ้โหสุ่มดังแบบถามสี่หมื่นออก skin แดงอันเดียวอะไรเงี้ย อันนี้คืออันที่สามนะอ่ะดู skill โอ้โหมังกรดำโคตรเท่โคตรเบียว มีแล้วก็ยิง skill ใหญ่ อื้อหือไม่เป็นไรนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ